สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเนชั่นทีวีช่อง 22 คุณอยู่กับผมขจรชัยเพชรรัตน์นะครับหมอความมหาชนวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวใกล้ตัวอีกแล้วครับเรื่องของคนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่เขาอยู่คอนโดมิเนียมปรากฏว่าเขามีลูกเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยครับ4 ขวบฝั่งตรงข้าม เป็นชาวต่างชาติสูบกัญชาทุกวันขออนุญาตใช้คำนี้เลยสูบทุกวันและไอ้ควันกัญชาเนี่ยมันลอยเข้ามาที่ห้องของเขาปรากฏว่า อยู่ดีๆลูกวัย4 ขวบหมดสติครับ ท่านผู้ชมปรากฏพาไปรักษาพยาบาลบอกว่ามันเกิดจากอาการแพ้กัญชาเสียค่ารักษาพยาบาลไป 20,000 เรียกร้องค่าเสียหายไม่มีใครรับผิดชอบเลยถ้ากรณีนี้เกิดขึ้นกับคุณหรือคนใกล้ตัวคุณจะทำอย่างไรวันนี้อยู่กับวิทยากรของเราครับท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ภัยการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมมันมีมาหลากหลายทั้งกลิ่นทั้งเสียงทั้งมลภาวะต่างๆนี่มาในรูปแบบกัญชาโอ้โห
มันใกล้ชิดมาก ครับ เราเคยตอบคำถามเสียงจากแวดล้อมตึกก็มี
ครับ
ใช่ไหมครับที่ไปอยู่ในกลางเมืองแล้วมีเสียงจากศูนย์การค้าจากห้างจากร้านอาหารจัดงาน
ครับ
อันนี้อยู่ในตึกเดียวกันวันนี้ตึกเดียวกัน
ครับ
แต่ในห้องข้างๆ นะครับสูบกัญชา
โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้
แล้วถ้าห้องเรามีลูกอายุ4 ขวบ
4 ขวบ
เด็กไหมครับ
หรือน้อยกว่านั้น
เขาทนได้ไหมกับ กลิ่นของกัญชา
ครับ
นะครับ ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยมีความทนหรือภูมิต้านทานเนี่ยไม่เหมือนกันละ นะเรามาดูครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างไรนะครับและมีวิธีแก้ไขอย่างไรที่เราจะอยู่กันได้
ครับ ครับเอาละครับพบพูดคุยกับท่านอัยการจังหวัด
ครับ
เชียงใหม่นะครับคุณชยานิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณชยานิตครับเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปให้ฟังนิดนึงครับว่าคอนโดมิเนียมนี้ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติก็จะเป็นคนอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับแล้วปรากฏว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเช่าห้องห้องหนึ่งสูบกัญชาบ่อยไหมครับทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทุกวันเลยปรากฏควันมันเข้าไปที่ห้องฝั่งตรงข้ามที่เขามีลูกเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอยู่ดีๆก็ช็อกไปเลยเหรอครับหมดสติเข้าโรงพยาบาลไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้
ฮะ
เป็น คอนโดแห่งหนึ่งของที่เชียงใหม่ คือคอนโดแห่งเนี้ยค่ะจะขายให้กับต่างชาติซึ่งเป็นคนจีนส่วนใหญ่
อืม
แต่คนจีนเนี่ยเขาจะไม่พักอาศัยอยู่เองค่ะเขาจะมีการปล่อยเช่าเป็นรายวันให้กับ คนต่างชาติด้วยหรือคนไทยด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีผู้ร้องอะเขาร้องออกสื่อว่าเขาอ่ะได้ซื้อคอนโดอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยกับสามีเขา แล้วก็มีบุตรชาย ขวบอยู่หนึ่งคนนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยในช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยลูกเขาอะค่ะมีอาการสลือเหมือนพูดไม่รู้เรื่องแล้วอยู่ๆหมดสติไปอะค่ะ
อืม
เขา
อ๋อ
พาไปส่ง โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลโดยแพทย์ออกใบรับรองว่า อย่างเงี้ยน้องมาจาก แบบว่าสูดกัญชาเข้าไปเกินขนาดนะคะ
โหแล้วกลายเป็นเรื่องน่ากลัวนะเนี่ยใกล้ตัวเรามากเลยนะครับเพราะว่ากัญชาอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีในทางกฎหมายคือยังใช้ไอ้นี่กันได้อยู่ใช่ไหมฮะ
อื มครับ ครับ ครับก็อย่างที่เราได้รับรู้เรื่องจากสังคมครับว่าควันบุหรี่มือสองเนี่ยยังเป็นอันตรายกับสุขภาพแค่ไหน
โอ้โห ใช่ครับ
ทีนี้กลิ่นที่มาจากกัญชาเนี่ยครับบังเอิญรายนี้บอกว่าเห็นเมื่อกี้บอกว่าคุณหมอบอกว่าได้เหมือนกับสูดหายใจกลิ่นที่มีกัญชาไปเกินขนาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณชัยนิตนั่นหมายความว่าเขาต้องสูดและสะสมเป็นเวลานานพอสมควรถูกต้องไหม
คือห้องเขาติดติดกันอ่ะเขาได้รับ
เออ
สะสมตรงนี้มาพอสมควรแล้วเขาก็มีการแจ้งให้กับนิติบุคคลที่ดูแลคอนโดหลายรอบแล้วว่ามีกลุ่มที่มาเสพกัญชาเนี่ยบริเวณห้องของเขาเนี่ย หลายๆครั้งแล้วเขามีลูกเด็กเขากังวล
อืม
อันตรายแต่ว่าพอวันเกิดเหตุก็มีเหตุเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โอ
เขา
้
ทีนี้เมื่อกี้คุณชัยบอกว่ามีการแจ้งนิติบุคคลอาคารชุดแล้วทีแรกนิติบุคคลเขาเข้าไปแก้ปัญหาอะไรไหมครับ
คือพอเกิดเหตุเรื่องนี้แล้วเนี่ย คนก็เข้ามาหามาตรการป้องกันด้วยอะค่ะเพราะว่า
ครับ
กัญชาเนี่ยถือเป็นยาเสพติดประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใดถ้าเกิดผลิตจำหน่ายครอบครองหรือเสพเนี่ยมันจะมีความผิดแต่ปรากฏว่าเมื่อประมาณเดือนมิถุนาปี65ค่ะประเทศการปลดล็อกกัญชาค่ะออกจากบัญชีรายชื่อยาเสพติด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีครอบครองไม่เกิน 0.2 เป็นเนี่ยก็จะไม่โทษแล้วก็ความผิดนะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าจะเสพกัญชาเนี่ยก็
ดีมาก
อืม
ต้องไม่ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือไม่ไปกระทบต่อสุขภาพผู้อื่นถูกไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะถูก
เพราะว่ากฎหมายอาญาเนี่ยเรามีเรื่องว่าถ้าผู้ใดกระทำให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นเบื้องต้นเนี่ยก็มีโทษทางอาญาเรื่องลหุโทษนะครับ นะและอาจจะมีกฎหมายเรื่องกฎพรบสุขภาพหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับที่ทำให้เกิดนี้เรื่องนี้ทางคุณชยานิตได้รับแจ้งแล้วเข้าไปใช้ความช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็ลงไปในพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบดูห้องพักแล้วก็ห้องที่เกิดเหตุด้วย
โอ้ไปตรวจที่ห้องเลยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะไปกับทางตำรวจแล้วก็ยุติธรรมจังหวัดด้วยอะค่ะ
ประสาน
ครับ
ซึ่ง
ความร่วมมือกันในหน่วยราชการนะครับ
ค่ะใช่ บุคคลเองด้วยอะค่ะ
ครับ
เพื่อหาแนวทางแบบป้องกันไม่ให้เกิดประมาณอย่างนี้แล้วก็หามาตรการเยียวยาให้ผู้เสียหายเขาเรียก การชดใช้เพราะว่าผู้เสียหายเขาต้องการค่ารักษาพยาบาลที่รักษาลูกเขาไปคืนด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ ต้องการให้นิติบุคคลเนี่ยควบคุมการเข้าพักอาศัยเป็นแบบส่วนรวมด้วยกัน เกิดปัญหา ของ
ครับ
กัญชาเพราะลูกเขายังเล็กอะค่ะ
ครับ
โอ้โหคุณชนิดไอ้นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนี่ยังดีนะครับที่เขารู้ว่าต้นตอ ของปัญหาเนี่ยมันมาจากห้องไหนแต่ถ้าสมมุติว่าคอนโดทั่วไปเอาอย่างเช่นแบบในกรุงเทพมีคอนโดเยอะแยะไปหมดปรากฏว่ามีคนสูบกัญชาแล้วกลิ่นมันเข้าห้องเราทุกครั้งเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าห้องมันมาจากไหนด้วยเนี่ยไอ้ตรงนี้เราจะไปแจ้งความหรือเราจะไปดำเนินคดีทางกฎหมายยังไงได้บ้างให้เขาคุ้มครองเราครับเพราะว่ามันก็มีผลต่อสุขภาพนะคุณชยานิตนะ
ค่ะก็จริงๆพอเรา การกระทำหรือพบเหตุเราก็ ความร้องกับพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เกิดเหตุได้ค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ที่เป็นมูลเหตุในทำให้เกิดความเสียหายค่ะ
ครับ
ครับอ่า
แล้วทีนี้พอคุณชยานิตเข้าไปแล้วนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ราชการหลายหน่วยเข้าไปช่วยกันดูแล้วเนี่ยสรุปแล้วเราปิดจบได้ยังไงครับเรื่องนี้
ก็คือพอเราไปรวมตัวกันปรึกษาหารือแล้วเนี่ยทางฝ่ายนิติบุคคลเองเขาก็เลยมีการประชุมกันแล้วออกกฎกติกาเลยค่ะว่า
อืม
ถ้าในส่วนของภาคอาสาพฤติกรรมอย่างนี้อีกเขาจะเชิญผู้เช่ารายวันเนี่ยออกนอกคอนโดเลยแล้วก็มีมาตรการในการปรับด้วยนะคะ
อืม ครับ
ส่วน เรื่องของการ ทางผู้เสียหาย ก็ได้มี ออนไลน์ ของเจ้าของห้องในขณะนั้นก็อยู่ที่ประเทศค่ะอยู่ต่างประเทศค่ะ
ครับ
ก็การไกล่ใช้วิธีการไกล่เกลี่ยออนไลน์อะค่ะโดยให้เพื่อนที่เป็นคนไทยเป็นจีนที่เช่าคอนโดอยู่ห้องติดกันอีกทีหนึ่งค่ะประสานไปยังคนจีนที่เป็นเจ้าของห้องนั้นเนี่ยเจรจาไกล่เกลี่ยร่วมกัน
อืม อืม
เราก็อธิบาย ผู้เสียหายถูกล่วงละเมิดเนี่ยให้กับทาง เจ้าของห้องฟังว่า ล่วงละเมิดสิทธิ์เขาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ท้ายเนี่ย
โอเค
ค่ะ
ฮะก็สุดท้ายเราสามารถที่จะจบเรื่องนี้ได้นะครับแล้วท่านผู้ชมก็เอาเป็นเคสตัวอย่างถ้าเกิดมีปัญหากับห้องข้างๆหรือบ้านใกล้เคียงถ้าเจอแบบนี้
โอ้ ครับ ครับ แจ้งความร้องเรียน
แจ้งความครับ
นะครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณชยานิตมากเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เห็นไหมครับกรณีนี้นะครับคุณชยานิตสามารถประสานจนมีการไกล่เกลี่ยระหว่างประเทศเลยนะครับเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คนจีนที่ซื้อห้องไว้เขาอยู่ที่ประเทศเขาก็สามารถเข้ามาออนไลน์
อืม
ไกล่เกลี่ยยุติข้อพิพาทจ่ายค่าเสียหายและตอนนี้รับรู้แล้วว่ามีกติกาแล้วว่า
อืม
ถ้ามีเหตุอย่างเงี้ยคอนโดเขาจะเก็บค่าปรับนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ขอให้ร้องเรียนเข้ามาเถอะครับเห็นไหมครับว่าอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนะฮะเขาจับมือกันนะครับท่านผู้ชมครับข้าราชการถ้าลงไปไกล่เกลี่ยประนอมยุติข้อพิพาทประชาชนก็ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องวิวาทกันสุดท้ายกลับมาอยู่ในกติกาด้วยกันรับผิดจ่ายค่าเสียหายชดใช้แล้วกลับมาอยู่กติกาที่จะไม่เบียดเบียนกัน
อืม ผมถามนิดนึง กัญชาเนี่ยโอเคพอเราสูดดมเข้าไปปริมาณหนึ่งมันมีผลต่อร่างกาย
ครับ
ทีนี้บุหรี่ล่ะถ้าเราเจอแบบห้องข้างๆหรือห้องฝั่งตรงข้ามหรือบ้านใกล้เคียงของเราสูบอยู่นั่นแหละ วันนี้พวกนี้มันอาจไม่เห็นผลแต่มันเป็นบุหรี่แล้วควันมือสองเราจะจัดการยังไงดีล่ะครับ
ครับ เหมือนกันเลยครับกับเคสนี้
เอาแบบนี้เลยนะ
ก็ไปแจ้งความเลยว่ามีเหตุก่อความเดือดร้อนรำคาญ
เออ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาสังเกตไหมครับวันนี้
อ่า
ทุกคนไปสูบบุหรี่ต้องไปสูบในที่สาธารณะ
ครับ
ออกไปนอกตึกมุมตึกแต่คนเดินผ่านมาได้กลิ่นควันบุหรี่มือสองหันมาทำหน้าไม่พอใจเอ๊ะอันนี้กลิ่นควันบุหรี่มือสอง
กลายเป็นคนสูบบุหรี่ต้องรู้สึกสำนึกแล้วว่า
ใช่ครับ
เราต้องสูบในที่ที่ควรสูบ
ครับทีนี้ถ้าเกิดระเบียงห้องเรา
ครับ
เราไปสูบที่ระเบียง แล้วลมมันพัดไปห้องข้างๆอยู่ตลอดเวลา
ฮะ
นะครับก็ต้องระวังนะครับท่านก็เข้าข่ายนี้ได้เหมือนกันก่อความเดือดร้อนรำคาญซึ่งเป็นกฎหมายเรื่องระหุโทษนะครับ
ครับ
มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อมีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วย
ทั้งจำทั้งปรับ ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ครับ
นะครับเนื่องจากเราไปพ่นควันบุหรี่เนี่ยเข้าไปที่ห้องเขาตลอด หรือไม่ใช่บุหรี่นะครับเสียงดังก็ใช่นะฮะไปเสียงดังกระทบกระเทือนข้างห้องเนี่ย
เปิดเพลงทำอะไรก็ตามที่มันรำคาญหู
แหมหูไม่ดีหูไม่ดีต้องเปิดดังๆไม่งั้นไม่ได้ยินแต่พอมันดังเนี่ยมันทะลุข้างฝา
ห้องข้างๆได้รับความเดือดร้อน
นะ ทุกอย่างแก้ได้ไงครับ
ครับ
ถ้าท่านอยากสูบบุหรี่ท่านอยากสูบกัญชาท่านก็ปิดห้องท่านให้ทึบนะซีลทุกอย่าง
ฮะสูบดมเอง
ลมควันของท่านเองหรือถ้าท่านจะเสียงดังท่านก็หาไอ้ฉนวนกันเสียงมาติดห้องท่าน
ครับ ฮะ
เพื่อไม่ให้เสียงมันออกไปห้องอื่น
ครับ
นะครับท่านก็จะเปิดดังของท่านก็ยังได้เพราะนั้นต้องไม่รบกวนคนอื่นถ้าเราจะอยู่ร่วมกันนะครับ
มันก็ย้อนกลับมาถึงจิตใต้สำนึกท่านผู้ชมครับอะไรก็ตามที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าไปทำไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเสียงหรือสร้างความรบกวนรำคาญมันจะเกิดปัญหาตามมาได้
คดีจะตามมาครับค่าเสียหายจะตามมาทั้งแพ่งทั้งอาญา
คดีตามมา ครับ ครับเอาละเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงหน้าอันนี้ประหลาดมากท่านผู้ชมครับแต่มันเป็นมุมมองของความยุติธรรมที่เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นสมัยก่อนรายการเราเคยแต่ได้รับการร้องเรียนว่าลูกหนี้เนี่ยโอ้โหเจอเจ้าหนี้ขู่ทั้งเข็นทั้งรีดไถไม่มีเงินจ่ายก็จะเอาแต่วันนี้หมอความมหาชนมาได้รับการร้องเรียนจากเจ้าหนี้ครับ
ครับ
เจ้าหนี้ขอความเป็นธรรมทำยังไงดีลูกหนี้ไม่ยอมใช้หนี้ติดตามหมอความมหาชนครับ
คืนฉันบ้าง